เจ้าบ่เมื่อบ่
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสบายดี เอามื้อนี้แมวลิงมาอยู่ไสคือมีป่ามีดงบัดนี้เอาคืออยู่ป่าอยู่ดง
เรื่องคำว่านายกัน
หึ
คำว่านายที่
ทำนายไส
เอ้า
มีป่ามีดงมีนงน้องนงน้องน้ำโอ้ยอันนี้สุดงามไปเนาะโอ้ยเสียดายได้เปียกหมด
มันนาย
มื้อนี้แม่ลิงมาบ้านวันคูนพี่น้องมาบ้านเจพอลล่าครั้งแรกเลยที่มาบ้านเจพอลล่าเนาะแม่ลิงบ่เคยมาจักเทื่อ
คุยมา คุยมาตีนะ
บ่เคยมาจักเทื่อ บ่เคยมาจักเทื่อเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมมายาม
มานั่งอยู่โต๊ะ
สบายดีเจอาซอ
เป็นส่งอาสา
มาดาม มาดาม มาดามคะ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกคนทุกคน คือมาจะหาไก่ใช่วะ
<laughs> ปาดมื้อนี้
เคยมาก็เลยพาแม่น้องลิงมา
โอ แม่น โอกาสยังคือ
เจ้าผู้ใดพาโขงพุ่นแหกไว้นี่แหละกันแล้ว
<coughs>
ร้อยเจ็ดสิบตัวในจักบาท
มาหาอาซอก็ขี้คุยขี้คุย
ร้อยหนึ่งเท่าไหร่ร้อย ร้อยแปดสิบบ่
น้ำเย็น จอกหนึ่งก็บ่มีให้กิน
คันบ่
โอ้ก็ไปตั้งไว้อยู่ในเฮือนผมก็เข้าไปในเฮือนไปจังเตือนว่าเฮือนฉันฮ้อนแหละก็ได้เฮือนฉันไปติดแอร์บ่ได้กว้างคือเฮือนเธอ
จนได้ถามกิน <laughs> เห็นว่าแล้วกันเนาะ
บ่ได้คฤหาสน์ใหญ่คือเฮือนเธอ
จ้าสาธุ เห็นว่าแล้วกาสิเอาน้ำเย็นมาสู้กินก็บ่สู้มึงแน่ผู้
ชูกินอยู่ในเฮือนนะบ่
บ่
โอ้
มีภูเขา
ได้ว่าแล้วตั้งไว้อยู่ในเฮือนแฮง
หาบ่มีภูเขา
ไผสิกล้าเข้าในเฮือนเนาะเทื่ออันคำเหี้ยไผสิเฮ็ดแนวใดซะ
บ่ได้ว่าสิมีคำ
คำเหี้ยไผส
โอ้ยกระซับกระดกกระเดียิแท้กระเดียกระ
สวัสดีค่ะ อิหยังมาแต่เหิงมันก็บ่ได้เชิญเข้าเฮือนบ่
ก็นั่นล่ะก็ยังว่ามาแต่เฮิงแล้วน้ำกินก็บ่มี
ป้ากูสิพาเข้าไป
<laughs> น้ำเย็นก็บ่มีจักแก้วอืมเผาเผาเผามาดามก่อนเด้อ
มาถ้ามึงสิกินบ่เบิดสิตบปาก
<laughs> โอ้ยก็อยากกินจักแก้วหนึ่งแหละเจ้ต่างอยากเบิ่งเฮือนงาม ไผอันไขตู้เย็นไว้แล้วบ่อัดนะ
โอ้บ่ตัดโพด วิดีโอคอลวิดีโอ
ว้าว โอ้ยสวยงามเลิศเลออุ้ยกระเบื้องงาม แต่แต่แต่พี่น้องคือกระเบื้องขึ้นมางามแท้นี่นะโซฟาก็มี
อันเสียง
โอ้อันนี้ครัวโอ้ยแม่ลิงแม่ลิงอยากได้แบบนี้แหละพี่น้อง แม่ลิงอยากได้แบบนี้แหละ ความฝันเนาะอนาคตอยากได้แบบนี้อยู่อยู่แบบ
แม่เห็นกระแตน แม่เอ้ย เห็นกระแตน
อยู่แบบผู้เดียวสำบายสำบาย
จะเบจะเบ
ลิงลิงนั่งดูโซฟานะ
โซฟาเจ้าหญิง
นั่งให้มันมีบุญดากลูกลูก นั่งโซฟาให้มันมีบุญดากอยู่เจ้าบ่นี่นะ
โซฟาเจ้าหญิง
แพงนัก
หมื่นห้าเองลูก
หมื่นหา โอ
เพลง้
สวยอ่ะ
โอ้แม่
โอ้ยมีบุญเด้ในนั่งโซฟางามกะงามงามบ่ลูก
แม่อันนี้ก็บุแพงอันนี้ก็บุแพงเบิดติ
แพงหาแล้วตั้งหมื่นห้าผู้ ปาดโถ สวยงามเลิศเลออลังการหมื่นห้า
สดีอาเจ้าอยู่คนเดียว
เย้
เนาะ
อืมพอดีแบบแบบกระทัดรัดนะแบบว่าอยู่ผู้เดียวบ่อะไรมากมาย ผ้าม่านก็สวย
แม่จะไปล้างมืออยู่ห้องน้ำ
อุ้ยแม่ลิงเห็นโซฟาน่ะงามอีหลีพี่น้องอืมหมื่นห้า
แม่ล้างมือห้องน้ำแม่
บ่มีวาสนาสิได้นั่งโซฟาดอกชาตินี้
ถ้าล้างมืออยู่ห้องน้ำก็เด้อ
โดย
อย่ามาอมมือ
อันนี้เป็นห้องนอนเออเอากระเบื้องลายเดียวกันหมดบ่
แต่ว่าห้องนอนจะติดแอร์ค่ะ
บ่อันเป็นลายเดียวกันหมดบ่
ไหนเจอนี่กิ๊
ห้องนอนจะติดแอร์
เอาเอามันคือแหน่น แสดงว่าอันนี้มันตะมันอัน
อยู่คนเดียวมันต้องเป็นสามสี่ชั้นค่ะ
อื
เย็นเย็น
ม เลิศเลออลังการเตียงฮะนะ
เย็นสบายเย็นสบายเชียวนา
นี่นี่ มีไฟน้ำ
ซ่อนผู้ชายแม่นบ่นั่น ผู้ชายใช่ไหม
ลูกสมัยบอกปอบมึง มาชาวโสดค่ะเขาไม่พบผู้ชาย
สาวโสด อืมมีไฟหัวตรงหัวเตียงอืม
โอ้มันมี
ที่นอนยังสมางามแท้นี่นะ เลิศเลิศเลิศที่นอนน่ะเลิศมาก ที่นอนก็เลิศโซฟาก็เลิศ
ง่ายก็มันเอาเองโอ้มาแน่
เสื้อผ้าไหนก็มี
อ่าพี่น้อง
เสื้อผ้าหน่อย
ผ้าม่านก็สวยโห อืม
เขาก็สี่เตียง
ไหนจะมาปิ๊ก
ลิงลิง
เฮ้ย
ใหญ่ไวๆไปกรุงเทพเด้อลูกเด้อไปหาเงินมาเฮ็ด
โอ้ยแม่ เขาเห็นเรียนทั้งนี้นะ
อย่าลักเงินลักทองกันด้วย
เออ จะไปขโมยเงินแม่พลาเด้อ แม่บ่มีเงินใส่คืนนะคะอย่างน้อยทองก็เหียอันเสียหิบออกมา
สะอาดนะคะแต่ แรกๆนางจะทำเป็นตู้ตู้ตู้อินนะไหมคล้ายๆโรงแรม้
อืม อุ ย
ตู้เสื้อผ้า
เอาเอาลงมาอย่างให้สะดอกไผ่นี่
ไฟมันดับมันก็เลยใส่ไฟโซลาร์เซลล์ไปก่อน
อ๋อ อุ้ยห้องน้ำมันเลิศแฮ
นี่ก็เป็นห้องน้ำสะอาดสะอ้านค่ะ
ง อะไรเนี่ยอืมแบบนี้ก็มีติ
ขอ
อ๋อแบบนี้ก็มีติเธอ
คล้ายๆโรงแรม
อ๋อ
นี่ไง
หู ที่อาบน้ำเพิ่น โอ้ยเลิศเออ เว้ามาแหละ เว้ามาแล้วอิจฉาตาร้อน
มันมันพอดี
อิจฉาตาร้อนงามเลิศแฮง
พอดีอยู่ผู้เดียวเลย
แม่นอยู่ผู้เดียวมันต้องประมาณนี้เนาะ
อืม
ต้องประมาณนี้
พอดีแล้วนี่เฮ็ดใหญ่ได้
อ่าเพราะว่าเราอยู่คนเดียวเราบ่ได้อันนั้น
อยู่
ญี่ปุ่นนี่
ขี้ข้านกวด
อยู่คนเดียวพอดีแล้วกัน
แม่นแม่น
อันตัวที่ไม่เยอะญี่ปุ่นนะ
อืมขี้ขันปวดที่ญี่ปุ่นนะ
เป็นเลสอย่างดีนะคะ โอ้ยงามเลิศแฮงอ่ะ
เออไว้ ญี่ปุ่นสิ
สวยเลิศเลอเพอร์เฟกต์
ตกแต่งอย่างสวยเลยนะ
อืม ตกแต่งแล้วเรียบร้อย
เย้
แล้วเรียบร้อย
เอออยู่คนเดียวมันเหงานะคะ มันก็อยู่กับพี่กับน้อง
ก็แม่นแต่ว่ามันก็เป็นส่วนตัว อีกอย่างก็อยู่เปรี้ยวอีก อยู่เปรี้ยว
อยู่เดียวอยู่กลางป่าริมทาง
อยู่กลางป่า แต่ว่าใครแต่มันแคมทาง ว่าไปว่ามาข้อยก็งามโซฟานี่มีเพชรมึงเนี่ยเพชรอ้อมอยู่
แม่ลงไปว่า
แกะลิงลิง ขอเพชรเม็ดหนึ่งไปขายก็ได้แหละลูก แกะเอา
ราคาเดียวของกูเงินเลย
เอาแม่นบ่
หมื่นห้าแต่กูมันมันทรงเหลี่ยม
เอาของเธอคือขี้ร้ายเด้ซะ
มันมันทรงเจ้าหญิง
ของเธอคือขี้ร้ายเด้ซะ
เอากูมักทรงเหลี่ยม
อืมทรงนี้งามนะเออบ่เนาะ
โมแม่นเห็นแบบนี้นะ
นี่แกะเพชรเม็ดหนึ่งก็ได้แหละลูกนี่เอาไปขาย เอาเพชรเด้เอาไปขายซื้อ ลักลักเพชรเม็ดหนึ่ง <laughs>
เห็นมันเร็วๆ
งามบ่
อยากได้เยอะ
สวยไหม
อยากได้เยอะโซฟาเนี่ยนะ อยากได้เยอะ
เอ้ยอยากไปจริง
ฮะ
ฮะ งามบ่ ใหญ่ละใหญ่แล้วไปทำงานเด้อ ใหญ่แล้วไปทำงานหาหาเงินเด้อ ครัวก็แบบพอดีเหมาะเจาะหั้นนะเนาะครัวก็ได้ เหมาะเจาะ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ยลมเย็นโชยโชยป๊าดสวนมันเพิ่นน่ะ
ไปเบิ้ง
กว้างขวาง เวอร์วังอลังการ
ไปลุงเสื้อกะลาไปหาหลอกกะลาชื่อกัน
เวอร์วังอลังการ
เย้
มาฮอดนี่ก็ยาวแล้วพี่น้องแม่ลิงก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ไปแล้วสบายดีสบายดี